ที่ห้าห้าสิบครับพี่น้อง วันนี้ผมเกี่ยวคอนเดิมออกทงกันเลย จัดอาหาร อาวุธหนักครับมัน จัดกองนาชุดใหญ่นะครับ มงคลสยาม กับคุณซาพี่น้อง คุณซากับมงคลสยามพี่น้องไปเที่ยวส่ง ลุยครับ ซ้อมมืดของ วันพุธ ที่สิบสี่ เดือนธันวาคมครับ พร้อมแล้วครับ จัดอาวุธหนักครับ คุณซามงคลสยามครับ ไป ออกเดินทางกันเลยครับพี่น้อง นะครับผมถึงไม้แล้วครับข้อแรก ข้อแรกถึงไม้แล้วท่านแจกอยู่ครับพี่น้องนี่นี่ผมจะใส่ใส่ไฟผมไป ใส่ดักมีนกพอดีมีนกสองกุก ขันม้วนม้วน นี่มาเมื่อนั้นครับกล้องขน่อยเห็นแต่เพิ่นห่วงหลังข้าวผม แล้วมีใส่เบิ่งกันครับพี่น้องใส่เบิ่งกัน ดักทางเสือพานเด้อ เสียงใหญ่มาก ใหญ่ไหมอาจารย์
กลางเต็ม
บ่กลางเลยครับใหญ่ครับนั่นนกเสียงนี่
ขี่เลยแล้วหนึ่งตัว ตัวที่จับตรงนี้นะเมื่อกี้ขา เดินไปหาปลาแล้ว เพี้ยไม่เพี้ย เพี้ยไม่เพี้ยโอ้โห ใส่คอนไปทางไหน เพี้ยไม่เพี้ย ปลาใส่คอนทางไหนคอนทางไหน
หันหน้ามาทางขวามือเรา
หาต้น
อืม
เพี้ยเออ
บ่บ่ยังไม่ถึง รถมาอีกทางหลังโอ้
โอ้หมอเป็นหยังมีต้นไม้
เข้านั่น โอ้ตัวเสียงใหญ่แล้วครับพี่น้อง ไข่ค้อนแล้วครับ
เดินแล้วเดินแล้วหม้อเหลือ บัว
โอ้ยหัวใจผมจะไว้
สงสัยเสียง
โดดแต่ละคร เพะเรียบร้อย
ตามแล้วสิ
โอ้ผมสั่นเลยอ่ะ นกเสียงใหญ่ติด เป็นไงครับพี่น้องบอกแล้ว มงคลสยามเป็นนกขัดจะเลย สำใดสำหนึ่งพวกเขาได้ครับ เตียนกวาดลานพ่อกอกนี่ทำไมมันตีเพาะแท้ เพี้ยบาดเดียวครับพี่น้อง วัดซิดลุดกันแล้วกันล่ะสปริงเล่าแข็งนี่ อ้าวพ่อกองเอ้ย ทำงานแล้วนะเถนกวาดลานพ่อกองเนี่ย โอ้โห ใหญ่เอเลยเสียง เรียบร้อยพี่น้องมงคลสยามมานี่ นานๆออกทีจัดให้พ่อตัวไม้ครับ มงคลสยามมีนกขัดเจเลยพี่น้องสำเร็จสำนึงพ่อเขาด้วยครับขอให้ พี่น้องครับ มาเบิ่งรอยยิ้มมันสดใสของผมเขียวคอนเดิมมาดิตัวไม้ครับพี่น้องเสียงใหญ่มากเลยตัวนี้แหละ เสียงใหญ่ครับ อยู่ซอย น่าจะเป็นซอยยี่สิบสี่ครับพี่น้องไกลจะลายยี่สิบสี่คลองสองนะ คลองแอดครับ เฮ้ยบ่แม่นคลองแอดเลยคลองแอดมาหน่อยหนึง วันนี้ผมมากับมงคลสยามนะครับแล้วก็ประเนตรประเนียดเทนกวาดเทนกวาด เทนกวาดนกของคุณพ่อกองเพิ่นเดิน นานๆออกที่ก็ยังมีสกอร์ให้อยู่ครับ มงคลสยามขันคืนบ่โดนพี่น้อง วันนี้เจ้าอาวาสอุปสรรคใหญ่ครับมงคลสยามออกทำงานเรียบร้อยพี่น้องนี่
ว่าจะไปถอดอะไรมาหาก็เลย
นั่นวันนี้ผู้เฒ่าน้ำมันจัดไปแต้มหนึ่งผมเขียวคอนเดิมจัดไปแต้มหนึ่งคือกันครับพี่น้อง คนละแต้ม ไม้นั่น อาจารย์ผู้เฒ่าเพิ่นใส่นั่นคือนิวเฟื่องนะครับสามสิบสี่สิบคำยังหลุดกุกตรงนั้น แต่ว่าผมไม้ผมคือไม้เสียงใหญ่นี่ครับ ไม้เสียงใหญ่นี่ใหญ่จริงเออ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 เลยโอ้ดีใจครับพี่น้อง เดี๋ยวเขามาเบิ่งว่า ก้อนต่อไปสิเป็นยังไงเอ้าลืมบอกซะแล้วครับมื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะเดือนธันวาคมพี่น้องเช้าๆแปดโมงผมเขียวคอนเดิม เอ้ยมีสกอร์แล้วครับ หลังจากผู้เฒ่าน้ำมันเพิ่นจัดให้ก้อนแต้มหนึ่ง ผมตาม คนละแต้มแล้วครับมื้อนี้อ่ะมีความสุขเหมือนกันไป แต่ว่าเห็นเสียงนกตัวนี้ขันแล้วหายเมื่อยแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ขังยาว <laughs> ขังลืมเสียงใหญ่ดีครับอีหลี
ทั้งลืมเหรอ
ลุ้นกันครับพี่น้อง สามต่อครับตอนนี้ ตัวหนึ่งคุณซา ตัวหนึ่งเจ้าครุฑนะครับของอาจารย์ใจ อีกเจ้าหนึ่งก็ มงคลสยามกับนกผม ตอนนี้กำลังต่ออยู่ใน ข้างถนนครับ นกกำลังเหียกกันดีๆรถมาอีกแล้ว เขาหัวมงคลสยามครับพี่น้อง เขาหัวแล้วครับ คู่แล้วครับพี่น้อง อยู่ในมงคลสยามครับ มงคลคู่แล้วครับพี่น้อง โอ้ยเครื่องบินมาอีกแล้ว มงคลคู่เอาแล้วครับ อึ๊บ ขึ้นหามงคลแล้วครับ มอเตอร์ไซค์ก็มาอีกแล้ว มงคลคู่แล้วครับพี่น้อง มงคลคู่แล้วครับ เอาแล้วครับมีเฮพี่น้อง อึ๊บ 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 ตอนนี้ผมอยู่ไกลเติบเลยครับนี่ ใส่กล่องสองทางไกลครับ สิโดดแม่นค้อนบอนกป่าเนี่ยเอาเครื่องบินมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จบเรียบร้อย นี่แหละครับพี่น้องลองซิมสมบักนาวสีหวานเวอ ต้นต่างต้นมักกะสมต่างกันครับมงคลสยามจัดให้แล้วครับแต้มสองครับพี่น้อง เอาแล้วครับหมานบ่หมานกับเบิ้งเอาแล้วครับพี่น้องเด้อ เพื่ออยากมาต่อกับมงคลสยามก็ขอเรียนเชิญครับมาเล่นน้ำกันสนุกสนานครับ เดี๋ยวไปเอาลงกันนะครับพี่น้อง เห็นกวาดลานพ่อกอง คิดศึก ชัยชนะ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ แต้ม
ใช่ตัวเสียงดีไหม
ฮะ
ใช่ตัวเสียงดีไหม
ตัวรอง
ตัวรอง ไม่ใช่ตัวนั้นนะ
ไม่ใช่ตัวนั้น ถ้าตัวนั้นอยู่นู่น
ตัวนั้นไม่ออกมาออกมาก็ไม่สู้เด้
ไหน
ตัวนั้นน่ะ
มันยังไม่ถึงวันมั้ง แต่ตัวนี้ก็คูแน่นมากเลยแหละ มงคลลูกพ่อ สุดยอดนะครับ มงคลสยาม เห็นแน่นอนเห็น
อ่ะ
เห็นแน่นอนมาก
ตั้งนานเรียกกว่าจะเข้าได้
นกงามนะนกดงเนี้ย
ห้ามดิ
สวยๆเลยอาจารย์
อืม
ดูพี่ฝนนี่
อะไรก็เนี่ย
พี่ฝนโอ้นี่นกปากแฉะไม่ต้องห่วงเลยมิน่าจะขันดี
เอา จับ จับขาได้ยัง
อย่างโอ้ยนกบ่อนี้สุดยอดเลยอะ ขาบักเอฟหมดเลยอาจารย์ใช่ไหม
อืมขาใหญ่ทั้งนั้นเลย
แล้วนกก็หุ่นดีขาดี
แล้วเมื่อกี้ได้ยินขุนสาคูอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
คนสายมันคู แต่ว่านกบินบาน
อืม นกตัวนู้นตัวนู้นขันอยู่ข้างบ้านเขานานตั้งนานเรียกกันกว่าจะเข้ามาได้
โอ้เหรอ นกไหม งามนี่หลีเลย
เข้าไอ้คุดทีแรกไม่สู้
เออทำไมมันเข้ามาสักคู่หนึ่งนั่นน่ะ
มันเข้าไม่สู้เว้ยเข้าไม่สู้ไอ้ครุฑ
นี่นี่ครับพี่น้อง ข้ามง่ามมีเลยนกคนแต่เอ็นเอ็นเลย ตัวนี้เส้นสอพอกันว่ะนกที่ บ่อเดียวกันเนาะ
เข้าไอ้คุดรอบแรกแล้วไอ้คุดกูเรียกกูเรียกกูไม่สู้
พี่ใหญ่มงคลสยามวันนี้
เข้าไปข้างในอีกดิ เข้าไปข้างในอีกไหม
ฮะ
เข้าไปข้างในเลยไหม
ไปสามกุกเลย
สามกุกที่ไหนอ่ะ
บ้านนั่นแหละที่จะไปนั่นแหละ
โอ้ไม่ไปแล้วไกลเกิน
บ่ไกล
ข้างในมีนกบานเลยดิเข้าไปข้างในดีกว่า
เอาไปก็ไป โอ้ตัวนี้แตกพ้นข้าม
เออไม่ต้องไปแล้วข้างใน นี่เนี่ยสามไอ้สามกุกไม่ต้องไปแล้ว
โอ้ยกำไม่หุ้มเลยไหม
ไปเล่นข้างในดีกว่าข้างในนกหลายดิ
สวยงามแท้ๆเอาเอาว่าไป
ข้างในนี่มันต้องไปแล้วนู่นไกลแท้ดิ
เอาไป
หมายนี้มันได้อยู่
ผู้เฒ่าบอกว่าหมายนี้ได้อยู่แสดงว่าติดใจผู้เฒ่าเอาไม่ขัดใจจัดให้
โอ้ไกลเกิน
อืมมงคลสยามไม่สองแต้มแล้วครับพี่น้อง โอ้มีแต่โตใหญ่ๆกำหล่นมือเลยว่ะนกมงนี้ไหม
ใช่ เข้าข้างในดีกว่าทำเลมันน่าเล่น
ปวดกำหล่นมือแล้วครับพี่น้อง เสียงดี ดุมากตีตะไลมาเลยฮาย โอ้ย มีความสุขเด้ พี่น้องเอ้ย เขียวคอนเดิมสุดยอดแล้ว มงคลสยามจัดให้บ่ผิดหวังครับ เป็นเนี่ยเทียนกวาดร้านคุณพ่อกองสองแต้มมันนี่คุ้มค่ามากกับการทำกรงใหม่ใส่ <laughs> สุดยอดสุดยอดมงคลสยามลูกพ่อเจ้า ติดตามข้อนต่อไปพี่น้อง มงคลสยามกำลังนวดอยู่ครับแจ็คหัวโตแจ็คหัวโตอยู่ ใจแข็งครับเจ้าทินสามกุกนี่ไม่ยอมเข้าใกล้เลย ไม่ยอมเข้ามาใกล้ครับนั่งนิ่งเลย สามกุก สามกุกบางเทื่อออกสี่กุกเลยอาจารย์ตักบอกแต่ผมเห็นแต่เหียกครับผมไม่เห็นโยน มันเดี๋ยวมงคลสยามทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะครับ สองแต้มก็ดีใจแล้วสำหรับมงคลสยามทำนะครับ ถ้าแต้มนี้ผมดีใจเมื่อเหมือนกันนะว่าจะเป็นแต้มที่สามไหม